ทักษิณควงยิ่งลักษณ์หากเป็นนายกโควิด -19 จะไม่ปล่อยเศรษฐกิจแบบนี้ สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับผมกับช่องตูเกนเซอร์กูดนะฮะ ก่อนที่เราจะไปทุกข่าวนี้ฮะ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะฮะ จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะฮะ เราไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่านะฮะ ร้อนแรงมากครับสำหรับเมื่อคืนนี้ที่แคร์นะครับ พี่โทนี่มาแล้วทักษิณควงยิ่งลักษณ์บอกตนเป็นนายกผจญโควิด -19 แพร่ระบาดคงไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ ยอมรับตกใจ 4 วัน 700,000 คนนะฮะ เทรน ย้ายประเทศกันเถอะขึ้นอันดับหนึ่งจี้รับเปิดนำเข้าเสรีวัคซีน ซึ่งนายทักษิณชินวัตรนะฮะได้ร่วมพูดคุยในช่อง CARE Clubhouse x CARE Talk คิดเคลื่อนไทยพลิกฟื้นวิกฤตโควิดกับโทนี่บูซัมนะฮะ โดยได้กล่าวถึงประเด็น Facebook กลุ่มย้ายประเทศกันเถิดที่มีผู้ติดตามหลายแสนคนว่าตกใจเหมือนกัน 4 วัน 700,000 คน ผมว่าเราไม่พยายามจะเข้าใจประชาชน โดยเฉพาะ Gen Z Gen Y วิธีคิดเขามันไม่เหมือนเรา Generation Gap ไม่เข้าใจกัน เกิด Digital Gap ความเข้าใจเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความไม่อยากฟังมีอำนาจจะใช้แต่อำนาจก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปเข้าใจ คนที่อยู่ใน 700,000 นี้อายุ 25-35 เยอะ หากมองย้อนไปสมัยเด็กๆ มีโรบินฮูดไปอยู่อเมริกาเยอะ บินไปเป็นนักท่องเที่ยวและก็อยู่จนได้กรีนการ์ด ก็มีลูกหลานเรียนอยู่เมืองนอก มีมาช้านาน มีทุกประเทศ เพราะทุกคนเกิดมาแล้วจะดิ้นรนเพื่ออนาคตตัวเอง หากดิ้นรนแล้วไทยไม่มีหนทางให้เขา สมัยนี้เขามีข้อมูลมากกว่าสมัยก่อน นั่นเป็นคำกล่าวของพี่โทนี่นะฮะ ต่อมามีผู้ร่วมเสวนารายหนึ่งได้ถามคำถามว่า หากเป็นนายกจะทำอย่างไรกับปัญหานี้ จะทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่เข้าใจ ซึ่งนายทักษิณตอบว่า ถ้าผมเป็นคงไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้น ผมคงไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ และไม่ปล่อยให้คนต้องอดตายฆ่าตัวตาย ผมไม่ปล่อยแน่ เราต้องคิดกับคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นเรา 60 กว่าจะมาคุยกันมันไม่ทันแล้วนะฮะ ทั้งนี้ยังทิ้งท้ายว่าต้องคิดด้วยสติ อย่ามีโลภโกรธหลง ต้องคิดด้วยสติ ไปแล้วก็อย่าเสียใจกับมัน สู้กับมันไปให้สุด นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการแพร่ระบาดของโควิด -19 และการบริหารจัดการพื้นที่คลองเตยรวมถึงเรื่องวัคซีนที่ล่าช้า และยังได้กล่าวถึงการสร้างโรงพยาบาลสนามของรัฐบาลในหลายพื้นที่ พร้อมเสนอทางออกในอีกมุมหนึ่งนะฮะ ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าโรงพยาบาลสนามมันไม่มี social distancing นะฮะ ไม่มีอะไรกั้น ก็มีโอกาสที่เชื้อจะกระจายโรงแรม วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว โรงแรมระดับ1ถึง5 ดาว รัฐก็ไปเหมาไปทำที่กักตัวได้ คืนละ 500-800 มีอาหารเช้าให้ ห้องใครห้องมัน มีห้องน้ำในตัว ไปดูว่าทรัพยากรที่มีงบประมาณที่มีเอาไปใช้ช่วยโรงแรม ที่เจอวิกฤตไม่ไหว แล้วจะต้องปิดกิจการแล้ว หรือร้านอาหารที่ปิดจะดีกว่าไหม จะได้ช่วยกันในตัวด้วยนะฮะ ซึ่งนายทักษิณกล่าวเสริมอีกว่าต้องเดินหน้าฉีดวัคซีน สร้างความน่าเชื่อถือ ในวัคซีนให้กับประชาชนมั่นใจในการเข้ารับวัคซีนโดยเฉพาะในชุมชนคลองเตยต้องคัดแยกเอาคนป่วยออกจากคนไม่ป่วยก่อนนะฮะจะไปฉีดวัคซีนนั่นเองซึ่งก็ต้องเข้าใจว่าวัคซีนแม้จะเสี่ยงไม่มากแต่มีความเสี่ยงเพราะทุกยี่ห้อเป็นแบบฉุกเฉินปีเดียวอนุญาตเลยถามว่าจะไม่มีผลตามมาเลยคงยากแต่วันที่ไปฉีดอย่าตื่นเต้นจนความดันขึ้น กินให้พอนอนให้พอ มีแพ้บ้าง อัตราแพ้ต่ำแต่คนเป็นโรคเสี่ยงควรจะไปฉีดควรฉีดเพื่อความมั่นใจนายกทักษิณก็ได้ทิ้งท้ายไว้นะฮะซึ่งนายทักษิณกล่าวอีกว่าเยอะเลยฮะวันนี้ทั้งวันเมื่อคืนนะฮะกล่าวถึงกรณีการฉีดวัคซีนว่า วันที่ต้องระดมจัดหาวัคซีนเนื่องจากเป็นเรื่องเร่งด่วนไม่ใช่ใช้ระบบราชการอย่างเดียวต้องใช้ความสามารถด้านอื่นๆเช่นความสัมพันธ์หรือไปหยิบยืมวัคซีนมาก่อนได้ไหมต้องใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้ได้วัคซีนมาก่อน ในขณะที่เรื่องการนำเข้าวัคซีนยี่ห้อไฟเซอร์นายทักษิณกล่าวว่าจากการตรวจสอบจากเว็บไซต์ไฟเซอร์พบว่าได้มีการนำเข้าในประเทศไทยแล้วเนื่องจากแผนที่ในเว็บไซต์เป็นสีเหลืองแสดงว่ามีการนำเข้ามาแล้วนั่นเองฮะ ซึ่งผมงงว่าทำไมเลือกวัคซีนเลือก2ยี่ห้อนี้ในเมื่อทั้งโลกรู้ว่าต้องไฟเซอร์กับโมเดอร์นาถ้าจีนต้องชิโนฟาร์มทำไมไทยเลือก2อันนี้เพราะทุกคนต้องไปซื้อจากองค์กรเภสัชกรรม ให้โรงพยาบาลไปซื้อต่อวันนี้หากสั่งไม่ได้ทำไมไม่ยืมมาก่อนอย่างสปุกนิกวีหากให้10ล้านเอามาล้านหนึ่งก่อนได้ไหมวันนี้วัคซีนยังไงก็ต้องใช้รัฐบาลต้องเปิดเสรีนำเข้าวัคซีนได้แล้วนั่นเป็นคำกล่าวของท่านทักษิณนั่นเองนะฮะทั้งนี้ในระหว่างช่วงเปิดให้ผู้ร่วมวงสนทนาได้ถามคำถามทางนายทักษิณมีผู้ร่วมวงนะฮะได้ฝากความคิดถึงนางสาวยิ่งลักษณ์อดีตนายก หญิงของไทยโดยทางนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้เข้ามาพูดทักทายกับผู้ร่วมสนทนาโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ฝากความคิดถึงประชาชนและแสดงความเป็นห่วงประชาชนในชุมชนนะฮะขอโทษทีคลองเตยโดยอยากให้กำลังใจขอให้ทุกคนอย่าท้อระหว่างที่รอวัคซีนที่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ ซึ่งผู้สื่อข่าวว่ามีบางช่วงบางตอนนะฮะนายทักษิณได้บอกกับผู้ร่วมสนทนาว่าถ้าเป็นตนเป็นนายกคงไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้คนต้องอดตายรอลมควันตายไม่ปล่อยแน่ซึ่งเป็นที่ถูกใจของผู้ชมเป็นจำนวนมากในคืนนั้นเองฮะซึ่งล่าสุดในเมื่อคืนนะฮะมีคนฟังเรือนแสนเลยนะฮะทั้งทุกแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆนะฮะเพราะทุกคนรอความหวังครับ นะฮะท่านผู้นำที่มีความรู้ความสามารถเก่งอยู่ที่ไหน คนก็ให้การนับถือและต้อนรับนะฮะ คือรู้ๆกันอยู่อะผมกับคุณนะฮะถ้าคุณไม่ได้เป็นขนมหวานนะคุณรู้อยู่ว่าคนเก่งกับคนไม่เก่งนะครับก็คลิปนี้เอามาฝากกันสำหรับคนที่คิดถึงพี่โทนี่แล้วก็พี่ปูนะฮะนายกที่สุดยอดของประเทศไทยแล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ